ภาษีที่ดินคืออะไรคำนวณแบบไหนมีอะไรต้องรู้บ้างคลิปนี้จะสรุปทุกอย่างพร้อมอัปเดตประเด็นปี 2566 ให้ฟังกันครับ สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้เราจะคุยเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีการอัปเดตประเด็นต่างๆเนี่ยทุกปีเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลื่อนชำระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดคำนวณต่างๆคลิปนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีหลักการคิดแบบไหนต้องทำยังไงบ้างพร้อมกับอัปเดตประเด็นที่ต้องรู้ให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับเล่าแบบสั้นๆนิดนึงครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือว่าภาษีที่ดินเนี่ยมันเป็นภาษีที่เพิ่งบังคับใช้ปี 63 เป็นต้นมาครับการมาของภาษีที่ดินนะครับมันจะมีผลให้ยกเลิกภาษีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างกับภาษีบำรุงท้องที่ไปครับดังนั้นใครที่คุ้นๆกับคำว่าภาษีโรงเรือนภาษีบำรุงท้องที่ให้ลืมไปเลยครับเพราะตอนนี้เราใช้ภาษีที่ดินมาแทนแล้วตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นไปครับผมทีนี้สิ่งสำคัญที่ต้องรู้นะครับอันดับแรกเลยก็คือว่าคนที่มีหน้าที่เสียภาษีคือใครครับซึ่งผู้มีหน้าที่เสียภาษีที่ดินเนี่ยก็คือเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนะครับรวมถึงคนครอบครองหรือว่าทำประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เป็นทรัพย์สินของรัฐครับอาจจะเป็นบุคคลหรือว่านิติบุคคลก็ได้นั่นแปลว่าคนที่เป็นเจ้าของครับจะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นบริษัทเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับขอให้มีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของรัฐก็ถือว่ามีหน้าที่เสียภาษีแล้วครับซึ่งเช็คง่ายๆอันดับแรกเลยก็คือว่าเรามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่าหรือเราไปครอบครองใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของรัฐหรือเปล่าถ้ามีแปลว่าเรามีหน้าที่เสียภาษีครับหลายคนก็น่าสงสัยใช่ไหมครับแล้วมันจะวัดที่วันไหนล่ะคำตอบก็คือวัดที่วันแรกของปีครับคือวันที่1มกราครับถ้า1มกราครับเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือครอบครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันไหนนั่นแปลว่าเรามีภาระหรือมีหน้าที่ต้องเสียภาษีที่ดินของปีนั้นครับอย่างเช่นถ้าปีนี้คือปี66ครับเราก็ต้องมาดูว่า1มกราปี66เนี่ยเรายังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไหนบ้างถ้าเราเป็นเจ้าของนั่นแปลว่าเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับหลายคนที่น่าจะสงสัยต่อว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดมันมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันล่ะไม่ได้เป็นของเราคนเดียวแบบนี้จะต้องเสียยังไงคำตอบก็คือเจ้าของที่มีกรรมสิทธิ์ร่วมกันก็ต้องรับผิดชอบภาษีที่ดินร่วมกันด้วยนั่นเองครับเพื่อความชัดเจนนะครับขออนุญาตอธิบายคำว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้ชัดๆกันสักหน่อยนะครับที่ดินเนี่ยแน่นอนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันคือที่ดินนั่นแหละวันนี้ไม่ต้องบอกแต่ถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับอาจจะหมายถึงทุกอย่างที่ปลูกสร้างบนที่ดินนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับเป็นอาคารเป็นตึกแถวเป็นอะไรต่างๆที่อยู่บนที่ดินนั้นอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่าอาคารชุดหรือว่าห้องชุดครับก็คือคอนโดนั่นเองครับดังนั้นถ้าเราเป็นเจ้าของ3สิ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือว่าคอนโดอันไหนก็ตามที่เราเป็นเจ้าของในวันที่1มกราอย่างที่ว่ามาเราก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้องนั่นเองครับทีนี้มาที่วิธีการคำนวณภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันบ้างนะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยการคำนวณก็คือใช้สิ่งที่เรียกว่าฐานภาษีครับฐานภาษีที่ว่าคืออะไรนะครับก็คือราคาประเมินครับลบด้วยมูลค่าที่ได้รับยกเว้นครับอันนี้คือฐานภาษีก็คือมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นหักด้วยมูลค่าที่ยกเว้นครับคูณด้วยอะไรคูณด้วย อัตราภาษีครับซึ่งอัตราภาษีเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการใช้งานครับการใช้งานที่แตกต่างกันไปเนี่ยก็จะมีอัตราภาษีที่ไม่เท่ากันดังนั้นหลักสำคัญเราต้องรู้อะไรรู้อันดับแรกคือมูลค่าครับมูลค่าเนี่ยพูดง่ายๆคือใช้คำว่าราคาประเมินก็ได้ครับซึ่งราคาประเมินที่ว่านะครับก็จะกำหนดโดยทางภาครัฐนะครับโดยปกติอาจจะเช็คได้จากราคาประเมินทุนทรัพย์ของกรมที่ดินหรือว่ากรมธนารักษ์อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เราสามารถเช็คราคาประเมินได้หรือก็ยึดตามที่เขาส่งมานั่นแหละเพราะอันนี้มันเป็นปกติที่กฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วส่วนสิ่งที่เราต้องใส่ใจก็คือเรื่องของอัตราภาษีครับเรามีการใช้งานแบบไหนการใช้งาน4แบบด้านล่างนี้นะครับก็จะเสียภาษีแตกต่างกันไปตามการใช้งานนะครับต่ำสุดเนี่ยคือฝั่งซ้ายคือเกษตรครับส่วนสูงสุดเนี่ยก็คือรกร้างหรือว่างเปล่าอันนี้ก็คือหลักการคำนวณภาษีง่ายเลยก็คือเอาราคาประเมินของสิ่งที่เราเป็นเจ้าของคูณด้วยอัตราภาษีตามการใช้งานพอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเราเนี่ยมันใช้งานหลายรูปแบบมันจะเป็นยังไงคำตอบก็คือภาษีเนี่ยมันก็จะคิดจากการใช้งานครับแบ่งตามสัดส่วนของพื้นที่ครับถ้ามีตึก3ชั้นนะครับแต่ละชั้นใช้ไม่เหมือนกันเนี่ยไอแต่ละชั้นที่มีพื้นที่เท่าไหร่ก็จะคิดอัตราภาษีที่แตกต่างกันไปตามการใช้งานนั่นเองครับจากสไลด์ตรงนี้ครับจะมีเห็นว่ามันมีอยู่3ประเด็นที่พี่หนอมเหมือนกับจะวงไว้ใช่ไหมครับข้อแรกเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เป็น option เพิ่มเติมครับก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างบางประเภทเนี่ยกฎหมายจะมีมูลค่ายกเว้นให้ครับอันนี้คือแบบแรกครับอันที่2ครับในเรื่องของอัตราภาษีครับมันจะมีอัตราภาษีที่พิเศษครับสำหรับกลุ่มเกษตรหรือว่าที่อยู่อาศัยซึ่งตรงนี้ก็จะมีการลดอัตราภาษีมากกว่าคนอื่นครับและก็ส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนของการลดภาษีครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมีการลดภาษีในประเด็นอื่นๆที่รัฐอาจจะมองว่าจำเป็นต้องลดหรือว่าเป็นการประกาศลดภาษีที่ดินประจำปีขึ้นอยู่กับว่าปีไหนจะเก็บแบบไหนยังไงอันเนี้ยก็ต้องดูว่าทางภาครัฐเขาจะประกาศยังไงแบบไหนนะครับอันเนี้ยก็เหมือนกับแนวทางของแต่ละปีแล้วกันนะครับอาจจะมีการลดพิเศษให้ในบางเรื่องบางราวก็ต้องติดตามอัปเดตข่าวสารกันไปหรือติดตามได้ที่ TAXBugnoms ครับทีนี้เนี่ยเรามาเจาะความหมายของการใช้งานแต่ละประเภทกันดีกว่านะครับอันแรกมาเริ่มที่คำว่าเกษตรกันก่อนนะครับที่ใช้ประโยชน์ในการเกษตรหรือว่าเกษตรกรรมเนี่ยมันแปลว่าต้องมีการประกอบเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับตามแนวทางของกฎหมายกำหนดไว้นะครับซึ่งมีไว้สำหรับบริโภคจำหน่ายหรือว่าใช้งานก็สามารถทำได้นะครับแต่จะต้องมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายนะครับเขาอาจจะมีเรื่องของจำนวนที่ต้องปลูกนะครับถ้าปลูกแบบนี้ต้องมีเท่าไหร่เช่นปลูกกล้วยต้องมี200ต้นต่อไร่อะไรแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเกษตรกรรมนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขได้ก็จะถือว่าอันเนี้ยเข้าข่ายเป็นเกษตรกรรมครับตรงนี้เลยจำเป็นต้องเช็คข้อกฎหมายเพิ่มเติมด้วยว่าแบบไหนเรียกว่าเกษตรแบบไหนเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ปลูกกล้วยต้นเดียวแล้วบอกว่าทำเกษตรแบบเนี้ยถือว่าไม่ใช่นะครับผมซึ่งการใช้งานตรงนี้นะครับนอกจากจำนวนที่ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนด้วยครับถ้าเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยอาจจะต้องขึ้นทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรรมครับส่วนถ้าบุคคลนะครับก็อาจต้องขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยนะครับเพื่อให้ชัวร์ว่ามันเป็นการประกอบการเกษตรตามที่กฎหมายกำหนดครับทีนี้อีกนิยามตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้รู้ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับการที่เราใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับจะเข้านิยามที่อยู่อาศัยได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพื่ออยู่อาศัยเองรวมถึงการให้เช่าเพื่ออยู่อาศัยรายเดือนนะครับให้เช่าคอนโดให้เช่าอพาร์ตเมนต์หอพักพวกนี้ถือว่าเป็นการเข้า ข่ายการอยู่อาศัยครับต้องบอกว่าจะไม่เข้าข่ายเนี่ยก็คือต้องมีการประกอบกิจการจริงจังนะครับอย่างเช่นโรงแรมแบบนี้ถือว่าไม่เข้าข่ายการอยู่อาศัยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการอยู่อาศัยตามปกตินะครับมักจะเข้าข่ายถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเช่าอยู่รายเดือนหรือโฮมสเตย์แบบนี้ยังถือว่าเข้าข่ายการเป็นที่อยู่อาศัยอยู่ครับแต่ถ้าเกิดไม่เข้าเกษตรแล้วก็ไม่เข้าอยู่อาศัยนะครับมันก็อาจจะไปเข้าอีก2กลุ่มนะครับก็คืออื่นๆหรือว่ารกร้างครับคำว่ารกร้างเนี่ยน่าจะเข้าใจง่ายสุดก็คือมีที่ดินนะครับหรือว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆแต่ว่าไม่ได้ใช้งานไม่ได้มีการประกอบธุรกิจหรือไม่ได้ทำอะไรเลยคือไม่ได้ใช้ประโยชน์บนนั้นเนี่ยมันจะเข้าข่ายคำว่ารกร้างอันนี้น่าจะพอเห็นภาพก็คือปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรส่วนถ้าไม่เข้าเกษตรไม่เข้าอยู่อาศัยแต่ใช้ประกอบธุรกิจหรือทำพาณิชย์ทำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเข้าอื่นๆแทนครับดังนั้น4กลุ่มเมื่อกี้นะครับเกษตรที่อยู่อื่นๆรกร้างถ้าเรารู้ว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราใช้ทำประโยชน์อะไรเราก็จะรู้อัตราภาษีที่ใช้คำนวณภาษีแล้วละครับแต่ก่อนจะไปดูอัตราภาษีนะครับเรามาดูที่ประเด็นของเรื่องการยกเว้นก่อนครับเนื่องจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันคิดจากราคาประเมินใช่ไหมครับราคาประเมินเนี่ยมันจะมีการลบมูลค่ายกเว้นออกไปครับซึ่งมูลค่ายกเว้นเนี่ยเขามีให้พิเศษสำหรับกลุ่มที่เป็นเกษตรกับที่อยู่อาศัยครับโดยกลุ่มของเกษตรเนี่ยนะครับในปี 2566 เป็นต้นไปนะครับเขาจะให้มูลค่ายกเว้นเนี่ย50 ล้านบาทต่อองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นครับนั่นแปลว่าถ้าเรามีที่ดินหลายแปลงนะครับที่ใช้ทำการเกษตรอยู่ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันเนี่ยเราจะสามารถเอา 50 ล้านมาลบออกจากราคาประเมินได้ครับเช่นสมมุตินะครับพี่หนอมร่ำรวยมากเลยอยู่ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับมีที่ดินเนี่ยครับหลายแปลงแล้วแต่มูลค่าเนี่ยมันรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ70 ล้านมูลค่าตรงนี้นะครับคือราคาประเมินใช่ไหมครับ70 ล้านแต่ในการคำนวณภาษีครับพี่หนอมมีสิทธิ์เอา50 ล้านมาหักออกดังนั้นถ้าเหลือราคาประเมินที่ใช้คำนวณภาษีจริงๆเนี่ยก็คือ20 ล้านแล้วก็ไปดูว่าอัตราภาษีของการเกษตรเนี่ยมันเสียเท่าไหร่อันนี้สำหรับกรณียกเว้นมูลค่าหรือว่าราคาประเมินของการเกษตรนะครับดูเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสูงสุดไม่เกิน50 ล้านบาทครับดังนั้นถ้าเกิดมีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ในการเกษตรนะครับถ้าเกิดในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะมีราคาประเมินเกินกว่า50 ล้านบาทส่วนเกินจะต้องเสียภาษีที่ในสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่ปี 256 เป็นต้นไปครับกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่หลายคนคุ้นเคยนะครับนั่นคือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับกรณีที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินด้วยนะครับก็คือที่ดินกับบ้านเนี่ยเป็นของเราทั้งคู่เลยเนี่ยและเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยเนี่ยนะครับเราจะได้รับสิทธิ์ยกเว้นนะครับ50 ล้านบาทนะครับก็คือเอา50 ล้านเนี่ยไปลบออกจากราคาประเมินได้เลยครับดังนั้นถ้าพูดง่ายๆนะครับใครที่เป็นคนปกติมีบ้านแค่หลังเดียวนะครับแล้วมูลค่าราคาประเมินของบ้านเนี่ยนะครับรวมที่ดินแล้วเนี่ยไม่เกิน50 ล้านบาทและเรามีชื่อในทะเบียนบ้านนั่นแปลว่าเราไม่ต้องเสียภาษีที่ในสิ่งปลูกสร้างครับเพราะมูลค่ายกเว้นมันมากกว่าราคาประเมินเมื่อลบกันแล้วมันไม่ต้องเสียภาษีอันนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่ยังมีอยู่ต่อเนื่องมาถึงปี 66 ครับในทางกลับกันนะครับถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับเป็นแค่เจ้าของสิ่งปลูกสร้างนะครับบ้านหรือว่าอาคารบนที่ดินของคนอื่นตรงนี้จะได้รับมูลค่ายกเว้นเนี่ยนะครับแค่10 ล้านบาทเท่านั้นแต่เงื่อนไขก็ต้องเหมือนกันนะครับก็คือเราจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านครับซึ่งคำว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับพี่หนอมขยายความตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับคำว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับแปลว่าเราที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับบนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านครับและคำว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านนะครับเรา มีชื่อในทะเบียนบ้านเฉยๆจะเป็นแค่ผู้อยู่อาศัยจะเป็นอะไรก็ได้แต่เราต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ครับถึงจะสามารถใช้ประโยชน์ส่วนนี้ได้แต่ถ้าเกิดคิดง่ายๆนะครับเราเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดที่มีอยู่แค่หลังเดียวไม่ได้มีเพิ่มเติมมากกว่านี้เราไม่ต้องเสียภาษีที่ดินอยู่แล้วครับถ้าราคาประเมินของบ้านหรือว่าคอนโดของเราเนี่ยไม่เกิน50ล้านบาทอันนี้คือ basic เนาะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามครับเรามีบ้านนะครับหรือว่าคอนโดมากกว่า1หลังอันนี้แปลว่าเราต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วละครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเอาชื่อใส่ในทะเบียนบ้านเนี่ยได้แค่หลังเดียวเท่านั้นถูกไหมครับเราอยู่ในทะเบียนบ้านหลังไหนหลังนั้นก็จะได้รับมูลค่ายกเว้นจากราคาประเมินครับแต่ถ้าเกิดหลังไหนเราไม่ได้ใส่ชื่อไว้ในทะเบียนบ้านหลังนั้นก็เอาราคาประเมินมาคิดอัตราภาษีที่ดินนั่นเองครับส่วนกรณีอื่นๆนะครับไม่ได้มีการยกเว้นนะครับดังนั้นก็จะมีส่วนแค่เกษตรกรรมแล้วก็ที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะครับที่ได้รับยกเว้นครับทีนี้มาดูอัตราภาษีกันต่อนะครับอัตราภาษีของกลุ่มแรกที่พี่หนอมอยากให้ดูก่อนเลยก็คือกลุ่มของที่อยู่อาศัยครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเรามีบ้านหลังที่2นะครับที่ไม่ได้รับยกเว้นเนี่ยถ้ามีราคาประเมินไม่เกิน50ล้านบาทนะครับอัตราภาษีที่เราเสียเนี่ยก็คืออยู่ที่ 0.02% เท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดเกิน50ล้านบาทนะครับก็แปลว่าจะเสียภาษีเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 0.03 ไปจนถึง 0.10 นะครับแต่ถ้าพูดกันตรงๆนะครับคนที่มีบ้านที่ราคาประเมินมากกว่า50ล้านเนี่ยเอาจริงไม่น่าจะมีเยอะสักเท่าไหร่จริงไหมล่ะครับ ทีนี้มาดูส่วนของประโยชน์การใช้งานด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมอื่นๆหรือว่ารกร้างว่างเปล่านะครับจะเห็นว่าอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเกษตรเนี่ยก็ถือว่าต่ำพอๆกับที่อยู่อาศัยเนาะในปี 66 เป็นต้นไปครับจะเริ่มต้นที่ 0.01% ครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามมูลค่าหรือว่าราคาประเมินที่เพิ่มขึ้นครับส่วนอื่นๆนะครับกับรกร้างว่างเปล่าเนี่ยจะเริ่มต้นเหมือนกันครับก็คือถ้าเป็นช่วงราคาประเมินไม่เกิน50ล้านครับจะเสียภาษีที่ 0.3% นะครับซึ่งถือว่าเยอะเนาะถ้าเทียบกันแบบนี้ไวๆเราจะเห็นว่าในฝั่งของอื่นๆกับรกร้างว่างเปล่าเนี่ยถ้าราคาประเมินเท่ากับเกษตรเนี่ยเสียภาษีมากกว่าถึง30เท่าเลยนะครับทีนี้ประเด็นของรกร้างว่างเปล่าที่น่าสนใจเนี่ยมันมีอีกนิดนึงครับก็คือถ้าที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ย3ปีติดต่อกันเมื่อไหร่เนี่ยอัตราภาษีจะเพิ่มขึ้นอีก 0.3% ครับแล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุกๆ3ปีถ้ามันยังรกร้างว่างเปล่าไปเรื่อยๆนั้นอัตราภาษีเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีการพัฒนาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าติดต่อกันไปเรื่อยๆอัตราภาษีก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงนี้ต้องระวังนะครับใครที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่าแล้วไม่ทำอะไรอัตราภาษีมันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งการขยับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็แปลว่าเราจะต้องเสียภาษีส่วนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าโดยหลัก concept ของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขามีไว้เพื่อให้เราใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนั้นดังนั้นถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เรามักจะต้องเสียภาษีมากกว่าถ้าไม่เกิดการใช้งานนั่นเองครับผมทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้รู้นะครับเรื่องของการลดภาษีครับการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขาจะมีลดภาษีในกรณีที่คำนวณได้ถ้าเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับอย่างเช่นบางตัวนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้มาโดยมรดกก่อน15 มีนา62อันเนี้ยก็จะมีการลดให้ 50% ครับหรือว่าอาจจะลดให้ 90% เลยสำหรับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ในการพัฒนาโครงการคอนโดต่างๆหรือบ้านต่างๆหรือการลดให้ในกรณีที่เป็นโรงเรียนสถาบันการศึกษาซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ ไม่ได้ทั้งหมดนะครับในหลักของกฎหมายเนี่ยมันมีการลดภาษีให้มากกว่านี้หลายตัวนะครับแต่ว่าพี่หนอมหยิบยกมาเป็นตัวอย่างแล้วกันว่ามันก็มีโอกาสลดแบบพิเศษได้และต้องบอกแบบนี้ครับว่าพิเศษสุดๆสำหรับปี 2566 ครับปี 66 นี้นะครับจะมีการลดอัตราภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับ 15% กันเลยครับซึ่งการลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างตรงนี้เนี่ยลดให้กับทุกคนที่ต้องเสียภาษีนะครับลดแบบทั่วหน้าเลยถ้าใครจำได้เนี่ยจากหลักการจะคล้ายกับปี 63 64 ที่เขามีการลดภาษีให้ 90% อันเนี้ยปี 66 ลดให้เหมือนกันแต่ลดให้แค่ 15% เท่านั้นนะครับแล้วก็มีการเลื่อนให้ด้วยครับโดยปกติต้องบอกแบบนี้ว่าภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเขาจะมีการแจ้งข้อมูลมาแล้วก็คำนวณภาษีให้เราครับเนื่องจากภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับมันเป็นขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่ของสรรพากรนะครับดังนั้นเขาจะคำนวณแล้วส่งมาครับใครที่เคยดูคลิปพี่หนอมเนี่ยก็จะเห็นว่าเราได้รับหนังสือต่างๆจากทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเราก็มีหน้าที่ไปจ่ายชำระแต่ถ้าเกิดได้มาแล้วข้อมูลไม่ตรงการใช้งานไม่ตรงอันเนี้ยเราสามารถคัดค้านหรือว่าอุทธรณ์ได้นะครับแต่โดยทั่วไปต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาได้มานะครับเขาจะประเมินว่าใช้งานแบบไหนมีพื้นที่เท่าไหร่เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยเราเป็นเจ้าของหรือเปล่าเราก็ตอบข้อมูลไปถ้าข้อมูลตรงนี้ไม่ผิดอะไรเขาก็จะประเมินภาษีมาโดยปกติครับภาษีตัวนี้เนี่ยต้องจ่ายภายในเดือนเมษาของทุกปีครับแต่เนื่องจากมติครม.อีกแล้วนะครับปี 66 ครับอัปเดตล่าสุดครับเลื่อนไปอีก2เดือนครับนั่นคือเราสามารถจ่ายภายในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาขยับขยายให้นอกจากการลดภาษีให้ 15% แล้วก็ยังเลื่อนให้ด้วยนะครับอีก2เดือนซึ่งตรงนี้ยังไม่ออกเป็นกฎหมายนะครับล่าสุดเนี่ยที่อัดคลิปยังเป็นมติครม.อยู่คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะออกเป็นกฎหมายยังไงเดี๋ยวคงจะมีกฎหมายออกตามมาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่พี่หนอมอยากฝากไว้คืออะไรนะครับก็เช็คข้อมูลเราให้ดีครับว่าเรามีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างครับอันนี้สำคัญมากๆเลยคือรู้ก่อนว่าเรามีแบบไหนยังไงมีแล้วไม่พอนะครับเราเป็นเจ้าของในวันที่1มกราคมของปีนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นนั่นแปลว่าเรามีโอกาสแล้วครับจะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างถ้าเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ให้ไปคิดต่อครับว่าแล้วการใช้งานของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นนะที่เรามีที่เราเป็นเจ้าของเราใช้งานแบบไหนถ้าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับก็ดูหลักง่ายๆเลยถ้ามีแค่บ้านหลังเดียวนะครับคอนโดหลังเดียวที่เป็นเจ้าของและมีชื่อในทะเบียนบ้านแบบนี้ถ้าราคาประเมินไม่เกิน50ล้านไม่ต้องเสียภาษีครับถ้าคิดง่ายนะครับใครมีบ้านหรือคอนโดหลายหลังนะครับให้เอาชื่อนะครับไปใส่ในทะเบียนบ้านหลังที่แพงที่สุดแบบนี้ก็จะช่วยประหยัดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้แล้วละครับและถ้ามีเรื่องของการเกษตรนะครับก็อย่าลืมฮะเช็คให้ดีนะครับว่าอยู่ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเท่าไหร่นะครับมูลค่าเท่าไหร่ราคาประเมินเกิน50ล้านบาทหรือเปล่าถ้าเกินต้องเสียการทำเกษตรต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตามกฎหมายไม่ใช่อยู่ๆใครจะบอกว่าทำก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันและนอกจากนั้นนะครับถ้าใครมีรกร้างว่างเปล่าหรือว่าเป็นที่ดินประเภทอื่นๆนะครับก็ลองดูว่าเราสามารถจะจัดการอะไรได้ไหมนะครับใครมีที่รกร้างก็อาจจะต้องเอามาพัฒนาเอามาทำให้มันดีขึ้นเอามาปล่อยเช่าก็อาจจะช่วยให้เราลดภาระตรงนี้ไปได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เข้าใจเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมากขึ้นนะครับมีคลิปเก่าที่พี่หนอมเคยทำครับเกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมกับตัวอย่างใครสนใจเนี่ยกลับไปดูคลิปเก่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้ครับและสุดท้ายท้ายสุดนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมเลยครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่หนอมด้วยนะครับผมแล้วพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ